โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำ การติดตั้งนะครับ เจ้าตัว Sonoff ดี ดับเบิลยู สอง นะครับ Wi-Fi ที่เป็นเซ็นเซอร์ประตูหน้าต่างนะครับ ตัวนี้ โอเค นะครับ การติดตั้งนะครับก็คือติดให้ตัว ส่วนหนึ่งนะครับติดกับประตู ส่วนหนึ่งติดกับวงกบนะครับ โดยให้ตัวเซ็นเซอร์หรือว่าลูกศรตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ให้มันอยู่ ให้มันอยู่ตรงกันอย่างนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ชิดกันก็ได้นะครับ แต่ว่าให้มันตรงกันอย่างนี้นะครับ เวลาประตูเปิด ก็ถอยออกไปหรือเดินหน้าเข้ามานะครับ เวลาปิดมันก็จะกลับมาอยู่ชนกันอย่างนี้นะครับ เพื่อเช็คสถานะ การเปิดปิดนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ถ่านขนาด เปิดฝาหลังเปิดได้นะครับ เปิดฝาหลังออกมานะครับเวลาจะใช้งานใส่ถ่านขนาด สอง เอ นะครับ สองก้อนนะครับ ลองใส่เลย ขั้วบวกขั้วลบนะครับ โอเค พอใส่ถ่านเสร็จนะครับ วิธีการก็คือตัวนี้ต้องใช้งานร่วมกับแอป นะครับ แอปของ Sonoff นะครับ ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับ eWeLink นะครับ แอปนี้ นะครับ เราโหลดแอปจากจากกูเอ่อ App Store หรือว่า Play Store นะครับ โหลดเสร็จก็ไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็จะมีขั้นตอนของของทางแอปเขานะครับ โอเค สมมุติโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการจะติดตั้งนะครับ เจ้าตัว ดี ดับเบิลยู สอง เนี่ยเข้ากับแอปนะครับทำยังไง นะครับหนึ่งก็คือเราเอาโทรศัพท์ของเรานะครับ ต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านเราก่อน นะครับ เราต้องการให้เจ้า ดี ดับเบิลยู สอง เนี่ยต่อกับ Wi-Fi ตัวไหน ก็เอาโทรศัพท์ตัวนั้นต่อก่อน นะครับ โดยเงื่อนไขก็คือต้องเป็น Wi-Fi ที่เป็นคลื่นสัญญาณที่เป็น สองจุดสี่ จี เท่านั้น นะครับ ห้า จี ยังไม่รองรับนะครับ โอเค พอต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาที่แอป นะครับ กดบวก นะครับ โอเค แล้วก็กลับมาที่ตัว Sonoff นะครับ ตัวนี้ถ้าสังเกตดีๆนะครับ เจ้าตัว ดี ดับเบิลยู หนึ่ง เนี่ย เอ้ย ดี ดับเบิลยู สอง เนี่ยนะครับ จะมีปุ่มตรงนี้ มีช่องตรงนี้ แล้วก็ข้างในมันจะเป็นปุ่ม นะครับ ให้เราหาตัวจิ้มซิมครับ ตัวเล็กๆครับ แหลมๆ จิ้มเข้าไป กดค้างเข้าไป นะครับ ไฟตรงนี้มันจะขึ้นเป็นกระพริบสีแดงๆนะครับ เดี๋ยวผมลองกดดู เห็นไหมครับ ไฟสีแดงกระพริบ จะไม่ค่อยชัด เดี๋ยวขอปิดไฟนิดนึง อาจจะไม่กระพริบ อ่านี่นะครับ จิ้มค้าง จึ๊บ เห็นไหมไฟติด พอจิ้มค้างอีกแป๊บหนึ่งมันจะกระพริบ นะครับ ตัวนี้ก็พริบแล้ว นะครับ เห็นไหมเนี่ย อ่า เนี่ยครับกระพริบแล้ว แสดงว่ามันพร้อมจะเชื่อมต่อ นะครับ วิธีการไปที่แอป กลับไปที่แอปของเราเมื่อกี้ นะครับ กดคำว่า Bluetooth Pairing นะครับ ใช้เชื่อมต่อแบบ Bluetooth นะครับ ตัวนี้ กด Bluetooth Pairing นะครับ เอ่อ มันจะถามว่าโทรศัพท์เรา on Bluetooth หรือยัง เปิด Bluetooth ยัง ถ้าเปิดแล้วก็กด next ไป ถ้ายังไม่เปิดเข้าไปเปิด Bluetooth ก่อนนะครับ กด next นะครับ ตัวแอปจะค้นหาอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ เห็นไหมมันเจอละตัวนี้ นะครับ เราก็กดเชื่อมต่อกัน นะครับ ก็จะ verify นิดนึงนะครับ แต่ขอเปิดไฟนะ โอเค อ่า มันจะ verify หนึ่งแล้วเสร็จแล้วปุ๊บ เราเจอ มัน มันเจอแล้วนะครับ มันก็จะให้เลือกสัญญาณ Wi-Fi ที่เราต้องการให้มันต่อ ก็เลือก ชื่อ Wi-Fi ตัวเช็คนะครับ ชื่อ Wi-Fi แล้วก็รหัส password Wi-Fi นะครับ กด save นะครับ โอเค เจอ device แล้วนะครับ ก็กด done จริงๆ เราสามารถแก้ไขชื่อได้นะขั้นตอนนี้นะครับ เปลี่ยนอาจจะเป็นชื่อประตูหน้าบ้านประตูหลังบ้านอะไรเงี้ย หรือหน้าต่างอะไรเงี้ย สามารถแก้ไขชื่อได้เวลาดู ในแอปนะครับ ถ้ามีหลาย ๆ อุปกรณ์มันจะได้จะได้ดูง่าย ๆ นะครับ นะครับ เท่านี้ก็สามารถ เชื่อมต่อตัว Sonoff DW สอง เข้ากับ ตัวแอปได้แล้วนะครับ มาลอง test ดูสมมติมันจากออกจากกัน นะครับ ตัวนี้ก็จากนะครับ ปิดตัวนี้ก็ปิดนะครับ ถ้าจะให้มันเตือนเหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่จุด สาม จุดด้านบนเนาะเป็น setting มัน นะครับ เอ่อ push message นะครับ สมมุติ อยากให้มันเตือนตอนเปิดประตู ก็กด ให้มันเตือน กด back ย้อนหลัง นะครับ อย่างนี้ถ้าสมมุติเราอยู่ปิดอยู่ ปุ๊บ นะครับ ถ้าสมมติมีคนเปิดประตู นะครับ มันก็จะมีการ แจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์เห็นไหมครับ ก็จะมีแจ้งเตือนไปว่าเฮ้ยประตูเปิด นะครับ โอเค ถ้าใครไม่ต้องการ ไอตัวการแจ้งเตือนก็ไปปิดได้นะครับ บางทีบางบางทีประตูเป็นประตูหลักมันใช้กันบ่อยอะไรเงี้ย ก็สามารถ เข้าไปปิดตรง push message ได้นะครับ โอเค นะครับ รวมถึงฟังก์ชันอื่นๆ ฟังก์ชันอื่นๆ ก็มี แชร์นะครับ สามารถแชร์ให้กับคนในครอบครัวได้นะครับ ล็อกนะครับ ล็อกก็สามารถดูประวัติการเปิดปิดย้อนหลังได้นะครับ โอเค นะครับ ตั้งชื่อนะครับ สามารถมาตั้งชื่อแล้วก็ ดูเฟิร์มแวร์ได้นะครับ สามารถอัพเฟิร์มแวร์ได้เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ โอเค งั้นจบรีวิว การติดตั้งนะครับ เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ